เอาแล้วทุกคน เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเก็บอาวุธชิ้นหนึ่งเป็นอาวุธประเภทคาตานะที่เป็นอาวุธชิ้นโปรดของผมด้วยนะฮะ ถ้าใครติดตามผมมานานก็น่าจะรู้ว่าอาวุธชิ้นนี้คืออะไรนะฮะ แน่นอนครับอาวุธชิ้นโปรดของผมก็คือ ดาบจันทคราชยอดดาบนะฮะ เป็นดาบที่แบกผมมาได้จนถึงท้ายเกมเลยตอนที่ผมดำเนินเนื้อเรื่องหลัก นะฮะ และเดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บดาบเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งกัน แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกด subscribe ในช่อง YouTube และกดติดตามใน Tiktok ด้วย รวมถึงเพจใน Facebook ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันดับแรกต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยให้ทุกคนมาตรงนี้ฮะ จุด teleport ตรงนี้ ทีนี้เนี่ยไอ้ดาบเล่มนี้มันจะอยู่ในอุโมงค์นี้ฮะ อุโมงค์เกล ก็ข้างหน้านี้เลย เนี่ยแหละฮะ ให้ทุกคนขึ้น torrent มา แล้วก็เดินตามมาทางนี้ ตรงนี้ก็จะมีของให้ฟาร์มนิดหน่อย ให้ลงมาตรงนี้ครับ ข้างล่างนี้ และถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ข้างล่างมันจะมีค่ายทหารค่ายหนึ่งอ่ะ จริงด้วย อ้าวหันมาเฉย อืมเอายู มาดิ easy ถ้ำเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ หลังค่าย เดินเข้าไปเลย อย่าไปกลัว โยกซับโบ เฮ้ยทำอะไรจ๊ะ อืม อันดับแรกทุกคนต้องใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่งกระโดดลงไป ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยระวังให้ดีๆ ให้มาชิดซ้ายไว้ฮะ เพราะว่ามันมีทางลงตรงนี้ ไม่ต้องกระโดดนะ แค่กดเดิน เอาหน้าถูไปก็จะลงอย่างปลอดภัย แล้วก็ลงมาตามทางเลย มีของให้เก็บ แร่สีขาวสอง เก็บไว้เอาอาวุธ แล้วก็ตรงนี้ กระโดดชิดซ้ายไป โอเค ปลอดภัย ตรงนี้ก็เช่นกัน กระโดดชิดซ้าย อืม เราก็ลงได้อย่างปลอดภัย อ่า รูนอีกที่หนึ่ง อย่าลืมปลดกันด้วย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อืม ผมจำได้ว่าอุโมงค์นี้มอนมันค่อนข้างจะเยอะ พอสมควร โดยเฉพาะไอ้ตัวพวกเนี้ย คือมอนตัวพวกนี้มันถ้าดาบเล็กๆอะตีแล้วมันไม่ชะงัก ต้องใช้ดาบใหญ่ตี และยิ่งถ้าอาวุธเล็กๆไม่ได้อัพมา สาหัสอยู่ เออ เออ ทีเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วว่า มันไปทางไหนไง แต่ไม่เป็นไรฮะ เราจะ รื้อฟื้นมันไปด้วยกัน เย้ย โอ๊ย เอามาตอนไหนเนี่ยพี่ ผู้คุมแรงงานทาสนี่แน่เฮ้ย มันเป่าอะไรวะ โอ้ยโอ้โห โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้เกือบไอ้แมงระเบิด เอาไงใครก่อนดีวะมึงก่อน เฮ้ยได้ได้ได้ ปานจันทา เอ๊ะไอทางนี้มัน มันคือทางไหนวะ โอ้เชดเดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อน เก็บตัวเล็กก่อน เออตัวใหญ่แม่งลงมาแล้ว เย้ยคนไร เฮ้ยอย่า เออเดี๋ยวมันต้องตัดตัดหนวดมันทิ้งจุดอ่อนมันคือหนวด เออเออเออ โอ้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 ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม เอออืมอืมโอ้ ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งนั่นแหละมึงตายซะ อืม อืม อาวุธเงา เอามองมองอะไรลงมองอะไรลงไป เอาละ ค่อยๆลงนะฮะ อืม ไม่ไม่ไม่นั่งไปนั่นแหละดีแล้วไม่ต้อง อืม สวย เอาละน่าจะถึงแล้วแหละ ตรงจุดที่เป็นบอส แต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าผมว่า ถ้าจำไม่ผิดอ่านี่ไง
Oh, the esteemed warrior. This was supposed to be. What's going on here? Well, gosh.
เจอคุณโองหนึ่ง อ่า คุยกัน
It's time I the festival. Doesn't the
อืมเวนี้มันก็จะบอกไอ้ไอ้หายนี้มันก็จะบอกให้เราไปหาไอ้ตรงลาดานนั่นแหละฮะ แต่ว่าจุดหมายของผมก็คือพรตรงนี้ อ่าขอรีเลือดแป๊บ ส่วนในข้างหลังนี่คือทางออก ใช่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปสู้กับบอสครับ บอสตัวนี้ถ้าล้มได้ก็จะได้ดาบเล่มนี้นั่นแหละฮะ ไป มารอบนี้ผมจะไม่อัญเชิญ ไม่อะไรทั้งนั้น ใช้แต่ดาบ แล้วก็กลิ้งล้วนๆ ท้าทายตัวเอง มาดูกันว่าผมจะตายกี่รอบ โอ้โห บอสแย่นี่ด้วย มามามา อืม อ๋อ ชิดชิดชิด เย้ย เฮ้ย เฮ้ย ฟันหาง ตีหาง ตีหาง ไม่ตี ไม่โดน เฮ้ย โอ้ เว้อเว้อ เฮ้ย มึงจะเงยหน้าหาตีมึงก็ตีไม่โดน อืม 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 เยี่ย อ๋อ เว้ย เว้ย กูอยู่นี่ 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 อย่ามาซับโบะขอกระโดดตีทีนึงเอ้ย เออเออ โอ้ย โดดผิดจังหวะ เอาไหม เฮ้ย เอ้ย โอ้อีกแล้ว โดดเร็วไป เอาไหมเอาไหม ต้องไม่พลาด ต้องไม่พลาด นั่นแหละ รอบนี้กูได้เว้ย อืม อืม สามที หลบ อุ้ยเชียว ตีขา ตีขาหลัง stamina หมด อุ้ย อะไร มองหน้าหาเสียเธอหรือ มามามา เฮ้ย โอ้เฮ้ย อืม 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 เฮ้ย โอ้ย เกือบ ไอ้แน่อ้อยชะ มีลากกลับด้วยเว้ย เฮ้ย อืม ได้ได้ได้ อืม โอ้โห ปิดสวยๆฮะ ได้หัวใจมังกร และดาบจันทคาตยอดดาบ ว้า โอเค นั่นแหละครับคุณผู้ชม ดาบเล่มนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นคนที่เริ่มเล่นใหม่ และอยากได้ดาบที่มันแรงๆ แบกไปได้ยันจบเกม ดาบเล่มนี้เลยครับผมยืนยัน พอลองมาถือคู่อย่างนี้มันก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ ตัดไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่ part หน้า รอดูกันว่าผมจะพาทุกคนไปเก็บอาวุธที่ไหนอีกนะ หรือจะพาไปทำอะไร ก่อนไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ใครอยากดูอะไรขอมาได้อีกเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย